เป็นเศษวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาตินะครับ เป็นใบไม้กิ่งไม้ฟางข้าวนะครับ
อ๋ออันนี้เราคือเราใช้หมด
นี่นะครับ อันนี้เราเอาพลังงานเขาใช้แล้ว เราเจียวไข่แล้ว เรานึ่งข้าวแล้วนะครับ เราต้มกาแฟแล้ว นั่งกินกาแฟตรงนี้ก็ต้มกาแฟกันนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเราก็จะไปใช้เป็นส่วนผสมในดินปลูกของเราทำไมเราต้องการไบโอชาเข้าไปผสมในดินปลูก เพราะไบโอชาเนี่ยนะครับ พอเขาคายแก๊สออกมาที่เราไปเป็นเชื้อเพลิงแล้วเนี่ย มันจะเกิดรูพรุนเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งรูพรุนเหล่านั้นมันจะเป็นตัวเก็บความชื้น เก็บอากาศลงไปในดิน แล้วคาร์บอนเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะพืชนำไป
การสังเคราะห์แสง
สังเคราะห์แสง
คิด
นะครับจุลินทรีย์ก็จะมีที่อยู่อาศัยเขาเรียกคอนโดมิเนียม
คิดถึงสมัยตอนเด็กๆเนาะที่เผาฟางข้าวน่ะ
จุลินทรีย์จุลินทรีย์ก็จะเลย
แล้วก็เอาฟางข้าวมาถูขาถูแขนตั้งแต่
ก็เลยได้ขยายตัวได้มากขึ้นในพื้นที่ทำให้รสชาติของ
อ่ะยืมก่อน
อันนี้น่าจะถูไม่ได้นะมันมีกิ่งไม้ด้วย
ผักเราก็กรอบไปด้วย
ก็มีอะไร
รสชาติดีนะครับ แล้วก็
ฟอสเฟตข้างล่าง
ยังมีฟอสเฟตอีก
ค่ะเป็นน้ำส้มควันไม้ที่อยู่ข้างล่าง
ซึ่งการเผาถ่านเนี่ยนะครับ การเผาถ่านเนี่ยมันจะเกิดน้ำส้มควันไม้ออกมา แต่ของเราอยู่ตรงนี้เลยเขาเรียกฟอสเฟตเนี่ยมันจะเป็นตัวขับไล่แมลงให้เราได้ด้วยนะครับ
เนี่ยค่ะคือคือค่าฟอสเฟตนะคะ
อืมโอเค
มันจะอยู่ตรงนี้หมด
อันนี้อันนี้ทำเองเหรอ
ทำเอง
ทำเองครับ แต่ได้สูตรมาจากท่านดรรสาสุขสว่าง
ขออนุญาตท่านว่าทำเพื่อการเกษตรท่านก็อนุญาตค่ะเราไม่ได้ทำเพื่อการพาณิชย์
ขออนุญาตทำเพื่อ พี่น้องเกษตรกรเราไม่ได้ทำเพื่อการขยายหรือขายต่อไป
อ๋อเขามีสิทธิบัตรเราก็เลยขออนุญาต
สิทธิบัตรต้อง
ท่าน
เขา
ขออนุญาตท่าน
ได้รับท่านได้รับรางวัลจากยูเนสโกเนาะ
ยูเนสโกครับ
ค่ะ
อ่าก็
ให้ผมก็เลยจะไปประยุกต์ใช้ในกรุงเทพ
อืม
อ๋อผมไปบรรยายอยู่
อธิษฐาน
ผมไปบรรยายที่โรงแรมอะไรนะ
เพราะว่าไม่เพราะว่าคือบางทีสวนเฉลิมพระเกียรติเนี่ยมันมันพอเราต้องการบางอย่างเศษวัสดุเราเผาเนี่ยเรา
มันเสียซากเยอะใช่ไหม
กรุงเทพมันขยะเปียกไม่ใช่เหรอพี่
จะใช้ตรงนี้ ขยะแห้งในสวนนะพวกใบไม้พวกอะไรบาง
โอ้แห้งเยอะครับ
ใบไม้ไง
อย่างที่บางทีมันจะทิ้งยาก
ใช้ความชื้นไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะถ้าถ้าเกิน
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บถังเราอายุการใช้งานเขาจะจะได้น้อย
ไม่ไม่สมบูรณ์
แล้วก็การเผาไหม้ไม่
ไม่ไม่ไม่นาน
ไม่
สมบูรณ์
ค่ะ
สมบูรณ์
ครับ มันจะเกิดควัน
ก็จะไม่ขึ้นแบบนี้
เกิดควัน
แต่ตัวนี้จะไม่มีควัน
ทำไมอ๋อเราเราต้องก่อไฟจากข้างล่างก่อน
ไม่
ก่อก่อจากข้างบนเลยค่ะ
ก่อจากข้างบน
ไหน
เอาลงอย่างนี้ครับในตะแกรงเลย
ไฟเข้าไป
ในข้อสาธิต
อ่าเอาตะแกรงก่อน
เออเออ
อ่าดูนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าเศษวัสดุเราใส่ไปนี้
ข้างล่างเป็นเป็นเป็นตันใช่ไหมคะ
โพรงเลยครับส่องได้ไหมครับ
เป็นโพรงทั้งสองด้าน
เป็นโพรงแล้วแล้ว
เป็นโพรงทะลุ
เลย
วัสดุเราใส่เข้าไปก่อน
ข้างล่างก้น
อืม
ครับ
ให้เต็ม
ก้นทะลุค่ะ
ก้นทะลุ
แล้วอันนี้ใส่
ใส่เศษวัสดุไป
ครับ
อืม
นะครับ
ให้เต็มให้แน่นกดให้แน่นเลยครับ
อืมอืม อืมอืม
อ่า แล้วก็ปิดฝา
อืมไม่ให้อากาศเข้า
ปิดฝาเลย
อืม
ปิดฝาอย่างนี้ครับ แล้วก็ล็อกด้วยตัวนี้นะครับ
อืม ครับ
จากนั้นเราก็ใช้ไม้เนี่ยอาจจะนี้ก็ได้
เป็นเชื้อเพลิง
ชัดๆเป็นเชื้อเพลิง
อ๋อ
ใช่
อ๋อเผาตรงกลาง
แล้วเขาก็เอา
ค่ะ
ให้เต็ม
มาวางเนี่ย
อืม
แล้วก็ก่อจากตรงนี้ครับ
อืม
อ่าไฟก็เข้าลามเข้าไปความร้อน
ไฟก็จะไหม้ลงไปเรื่อย
อืม
แล้วทีนี้ความร้อนมันออกปุ๊บความร้อนก็จะไปแยกสลายแก๊สที่อยู่
ในในตัววัสดุ
ในตัวของวัสดุเนี่ยออกมาตามรู
ค่ะ
ไม่ไม่
เล็กๆนี่ครับ ตามรูออกมาตรงนี้ เขาจะออกมาตรงนี้
อืม
อืม
พอออกมาตรงนี้เสร็จปุ๊บพอออกมาไฟมันไหม้ลงไป มันก็จะติดไฟอีกรอบหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมครับ จากความร้อนร้อยร้อยองศามันก็จะเป็นสามร้อยขึ้นละ
อืม
ให้เกินหกร้อยองศา
เคยเคยเคยเผาแล้วสูงสุดถึงสี่ร้อยองศาค่ะ
สี่ร้อยองศา
หุงข้าวตรงไหนเขาถาม
ก็เอาขาเตาตั้งเลย
บนนั้นไง
อืม
ขาเตาแก๊สตั้งวางตรงนี้ครับ
บนนี้ไง
อืม
ขาขาจะมีขาตรงนี้
ก็เศษนี่มันก็
ไม่ก็ไม้มันก็ยุบลง
กระดุงกระเด้ง
เดี๋ยวมันก็ยุบหรือให้มันลง
เอาไม้ยุบลงก่อนหรือวางให้เสมอครับ
อืมไม่ให้มันยาว
ครับ ก็ทำอาหารได้เลยอยู่ตรงนี้
อืม
มันก็ไปเพิ่มความร้อนมากขึ้นนะครับ
นี่ไงหมูกระทะเอาน้ำมันใส่
จาก ร้อยเป็นสี่สามสี่ร้อย
<laughs> สี
ย่างเลยใช่ไหม
ใช้ที่บ้านเราที่กรุงเทพก็ได้ไม่มีควัน
อืม
อืม
แต่ถ้าเป็นหมูกระทะเนาะย่างหมูกระทะ
เธอจะมีฟืนเยอะขนาดนี้เหรอ
ผมไปบรรยายที่กรุงเทพก็เก็บเศษวัสดุในกรุงเทพไป
เธอ เออ
เราเรา
แหละครับเผาให้เขาอยู่
อืมอืมอืม
ใช้เป็นเสียบปลั๊กได้ไหม
อยู่โรงแรมอะไรนะที่เราไป
มันประยุกต์ไป
เออถ้าเกิด
โรงแรมใน
ประยุกต์แบบ
ทำไว้
ท่าน
เสียบปลั๊กอ่ะ
ลงแล้ว
เรียงไม่ดีก็ไอ้นี่
ได้ไปไหม
ไม่พี่พี่น้อยไม่ได้ไป
นะมันก็จะไหม้
มันก็มีควัน
ต้องถาม
อ๋อ
อยู่ดีแหละควัน
ป้าดร
ต้องต้องทำ
จากอันนี้
มันนิดหน่อยแต่มันไม่
ขอบต้องทำ
จาก
เยอะไง
ขอบขึ้นมาหน่อยนึง
ปืน
แต่ว่ามันไม่จะเยอะที่ถ้ามันเผาธรรมดามันจะเยอะ
ค่ะกันน้ำมันมันไหลลงไปไปย่างหมูกระทะได้
ดัดแปลง
ให้วิศวะไปต่อยอด
อ๋อดัดแปลงดัดแปลง
ดัดแปลง
โดยการใช้ปลั๊กไฟเสียบไม่ต้องจุดฟืน
ไม่นั่งจุดครับอืม
วิศวะจะทำได้ไหม
อ่ามีมีอะไรเพิ่มไหมครับ ถามเพิ่มไหมครับ
คิดออกยังพี่
อืมคิดกับ
ถามไบชาได้นะครับ
ลืมไปแล้ว ลืมไปแล้ว
ลืมไป
แกเป็น
ลืม
แล้ว
วิทยากรอยู่
ไปแล้ว
นะครับ
แล้วอืมแกบริชานี่แก
ก็ต้องขอบคุณท่านดรอรสาสุขสว่างที่ให้อะไรดีๆมาเพื่อถ่ายทอดนะครับ
อืมอืม
ส่วนด้านนี้ก็เป็น
นะอย่าล้อเลียนนะ
เขายังไปไม่ถึง
การทำปุ๋ย
อย่าล้อเลียนรองอธิบดีผม
ปุ๋ยหมัก แบบเจ็ดวันใช้ครับ นี่คือโบกาชิครับ
พอพอเด็กมาเรียนแล้วให้เราเป็นที่ปรึกษาต่อยอดก็ได้รางวัล
เออการทำโบกาชิครับนี่ อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับนี่ เนี่ย
เจ็ดวันเองเหรอ
นวัตกรรมที่สองของภาคค่ะ
นี่ เป็นแล้วครับ
เด็ก
อืม
เกินเจ็ดวัน
เด็กขยาย
อืม
แล้วครับเนี่ย
โอกาสที่นี่
แล้วตัวตัวตัว
เพราะว่าเราเอาไปกำจัดขยะที่เป็น
จับดูสิร้อนหรือเปล่า
ตัวจุลินทรีย์ใช้อะไร
อ๋อตอนนี้มันจะเย็นแล้วครับ เย็นแล้ว
อืม
มันใช้ได้แล้วครับ
จะกองไหมหรือว่า
อืม
อ่าตัวนี้กลับครับกลับ แต่ ผมทำผมจะเอาใส่ใน โรงปุ๋ยหมักเติมอากาศ
อืม
เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
เห็นไหมบอกแล้วว่าเดี๋ยว
อืม
โอ
อืม
ต้องพาไป้ดูกำลังถามอยู่เลยไหมล่ะ
ไม่รู้ว่าของ ไม่รู้ว่าของเอ่อท่าน
มันยังไม่หมดไปอีก
ไม่รู้ท่านไหนคิดนะผมยังงงอยู่โอ้เก่งมากเลยครับ โดยที่ว่าให้เกษตรกรไม่ต้องปวดเอวอะ
อืม
ผมว่าแต่ก่อนผมเหนื่อยนะพอมารู้จักเรื่องของเติมอากาศแล้วสุดยอดมากเลย ผมชอบมากครับ
อืม
ท่านเป็นรองไปแล้วค่ะ รองอธิบดีไปแล้วค่ะ
นะครับ แล้วทีนี้อ่าโบกาชินี้ก็จะมีส่วนผสมนะครับ คือหนึ่งต่อหนึ่งเลยปุ๋ยคอกหนึ่งรำหนึ่งแกลบหนึ่งครับ
แกบ
อืม
แล้วส่วน น้ำหมักก็จะใช้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ให้มีความชื้น หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่เราจะหมักอยู่ที่เราจะใช้อยู่ที่หนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งต่อพันครับ ไม่ต้องไปใช้เยอะเพราะตัวนี้จุลินทรีย์เยอะอยู่แล้ว
อืม อืม
นึกออกแล้ว แกบดำเราบอกว่าเรามีการใช้แกบดำอะค่ะ แกบดำนี่ เราเผาเองหรือว่าเราไปซื้อเข้ามาคะ
ครับเราเผาเองครับเราเผาเองเราทำเองในสวนทั้งหมด อ่าเชิญครับ
ไปดูอันต่อ
เดินต่อถ้าหมดคำถามนะ
เอาด้วยเตาไป
คำถามแล้วแล้วแต่กรรมการนึกออก
ด้วย ก็คือเราจะใช้รถลากท่อ นะครับ ใช้รถลากท่ออาทิตย์หนึ่งต่อครั้ง เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนี่เลยครับทรายอย่างนี้เลย
ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ปัจจุบัน
ทรายเลยเนาะ
ถึงไม่ขอการรับรองแต่ก็เหมือนเป็นอินทรีย์อยู่แล้ว
ครับยังเป็นอยู่ยังหลงเหลือ แล้วเราก็จะให้เขากินด้วย ผสมอาหาร ผสมอาหาร แล้วก็ ใส่น้ำให้เขากิน นะครับจุลินทรีย์เพื่อที่จะไปเขาเรียกว่าในในในกระเพาะของเขาเนี่ย ถ้ามันเกิด อะไรไม่ดีปุ๊บเขาจะไปดึงพวกไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนที่มันทำให้ระบบทางเดินอาหารเขาเสีย
พื้นที่สามไร่
นะครับจุลินทรีย์เหล่านี้มันจะไปดึงออกมา
อืม
นะครับมันจะปรับสภาพได้เร็วขึ้น ทำให้ไข่ลูกโตไหมมันก็ปกติของมันแล้วมันกินอิ่มมันก็โต นะแต่เราจุลินทรีย์เราไม่ได้ไปใช้ให้มันโต
ก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับมะนาวนั่นแหละ
เออถ้าถามผมว่าใช้จุลินทรีย์ไข่โตไหมผมก็ไม่รู้นะผมไปรักษาอย่างอื่นผมไม่ได้ไปให้มันไข่โตอะไรประมาณนี้นะครับ
เลี้ยงไก่อยู่ตัว
เดือนอะไรก็ไม่ต่าง
โอ้ด้านนี้ด้านนี้กำลังพร้อมจะไข่ต่อด้านนั้นไข่นานแล้วก็เลยแยกไว้ก่อน พอตรงนี้ไปมันก็จะเข้าไปหากัน แล้วหมูป่าอีกสองตัวอยู่นู่น ครับ อันนั้นก็จะทำเป็นแม่หมูสองตัว
ต้องไปซื้อยี่ห้อที่หนุ่มบอก
ผมจะทำหมูหลุม แนวกันชนคือตรงไหนบ้างครับตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ผม
ไก่ด้วย
รั้วรั้วเนี่ยเหรอคะรั้วอะไรนะ
ครับเนี่ย
รั้วรั้วลวดหนาม
ที่ผมใช้ครับรั้วลวดหนาม
เพราะตรงนั้นคือบ้านคน
ครับบ้านคน จริงแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นป่าอีกชั้นหนึ่ง พอดี อ่าเนี่ยเขามารื้อไอ้เนี่ยลงเขาจะทำอะไรไม่รู้นะครับต่อไปผมก็ต้อง ป้องกันตรงต่อ
ตกลงอันนี้เป็นฝากปุ๋ย
สภาพแปลงอินทรีย์
อ๋อเดี๋ยวผม
อยู่ในบ้าน
แล้วทีเนี้ย ครับยังไม่หมดยังไม่หมดนึกว่านึกว่าแปลงนั้น
ยังไม่วนยังไม่วน
เล็กไป
โอ้อันนั้นยังไม่อันนั้นแค่สองไร่เองครับ
ยังไม่วนเดี๋ยวพี่เป็นลงนะเดิน
เออเออ
นี่มีไข่ด้วย
เออ มีไข่ออกไข่แล้วครับ
อ๋อนั่นไงหมู
ครับ
นอนเงียบเชียว
ครับ
เรียบร้อยมากนอนเรียบร้อย
ไม่ผมจะทำเป็นหมูหลุมครับ
อืม
ผมต้องการจะต้องการมูลเขา
ไม่แต่ทีนี้หมายถึงว่าแล้ว
ผมเลย
ไก่เนาะ
ผมเลยได้รับอนุเคราะห์
ไอ้เขาขอมันถึงผอยังอ่ะเขาขอเขาขอต้องขอ
มาจากทางวิทยาลัย
ต้องขอมันทางผอไงถ้าผอสั่งการฮะ
เทคนิคบัวใหญ่ เขาออกลูกผมเลยว่า เอามาช่วยราชการหน่อยเขาเลยไม่ให้ผมสองตัว
อ่าอ่าอ่า แต่ไม่เราขอใช้หมดเลยที่เรามีกั๊กไว้มั้งไหมอ่ะ
ขอเขา เพราะเราเคยช่วย
เหรอ